สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเร่งเคลียร์พื้นที่ติดตั้งเสาไฟฟ้า หลังเกิดเหตุฝนตกหนักลมพัดแรงทำให้เสาไฟฟ้าภายในซอยขจรวิทย์ถนนเทพรักษ์หมู่ที่ 1 ตำบลแพรกษาใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ล้มจำนวน 3 ต้น ขวางถนนรถยนต์ไม่สามารถผ่านเข้าออกได้ ทำให้กระแสไฟฟ้าดับทั้งซอย เสาไฟฟ้าต้นที่ 2 ได้ล้มทับรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นคลิก หมายเลขทะเบียน สเสือลอลิงททหาร 953 กรุงเทพมหานคร จนหักกลางคัน ส่งผลให้นายนาวีสร้อยสังวานอายุ 26 ปี เสียชีวิตขณะนำส่งโรงพยาบาลบางนา 5 นอกจากนี้ยังพบว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยอีก1ราย หลังเจ้าหน้าที่ได้เร่งปฐมพยาบาลในเบื้องต้นเสร็จได้เดินทางกลับบ้านพัก จากการสอบถามชาวบ้านในที่เกิดเหตุทราบว่า ขณะเกิดเหตุมีฝนตกหนักและลมพัดแรง จนเสาไฟใกล้จะล้มลงขณะที่นายนาวีสร้อยสังวานได้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างจากปากซอยที่เกิดเหตุพร้อมด้วยผู้โดยสาร เสาไฟฟ้าได้ล้มลงมาอย่างรวดเร็วจนทับเข้าที่ตัวนายนาวี ส่วนผู้โดยสารได้กระเด็นไปอยู่ข้างถนน ชาวบ้านจึงช่วยดึงตัวนายนาวีออกจากจุดเกิดเหตุ แต่ได้เสียชีวิตขณะนำส่ง เบื้องต้นเจ้าที่ตำรวจสันนิษฐานว่า ขณะที่ฝนตกหนักและลมพัดแรง ผู้เสียชีวิตได้ขับขี่รถจักรยานยนต์รับจ้างฝ่าสายฝนเพื่อจะไปส่งผู้โดยสาร จังหวะที่มีลมพัดแรงมาก จนทำให้สายไฟเหนี่ยวรั้งจนเสาไฟฟ้าล้ม ล่าสุดเจ้าหน้าที่การไฟฟ้านครหลวงเร่งเคลียร์พื้นที่เพื่อติดตั้งเสาไฟใหม่ คาดว่าในช่วงสายของวันนี้จะสามารถจ่ายกระแสไฟฟ้าได้ตามปกติ สำนักข่าว PNN News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ